สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว XABI ALONSO นะ ตัวนี้ส่วนสูง หก ฟุต work rate medium high ถนัดเท้าขวา skill move ห้า ดาว แล้วก็ weak foot ห้า ดาวครับสำหรับเคมีที่เหมาะสมเนี่ย ผมคิดว่ามีอยู่ทั้งหมด สอง option นะ option แรกจะเป็น Anchor แล้วก็ option ที่สองเนี่ยจะเป็น Shadow ครับ แล้วก็ในส่วนของ trait เนี่ยจะมี Dive into Tackle Flair Long Passer Long Shot Taker Playmaker Swerve Pass Fair Passer แล้วก็ Team Player ครับ ก็ไปดูในเกมนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง โอ้นิดเดียวมาอลองโซโอเคสวย ยังไม่ค่อยได้โชว์นะ แต่ก็เมื่อกี้โอเคอยู่ เดี๋ยวลองให้จูดวิ่งอ่ะ ไม่เอาอ่ะ ลองลอง test passing แบบเปลี่ยนแกนดิ โหเจอแรงกดดันมาดิ ชอบเลย เปลี่ยนแกน โอเค สวย จ่ายบอลก็ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นมากนะอลองโซเดี๋ยวเต็มตัวขึ้นเกมนะ นี่ไงอลองโซ เดี๋ยวลองเปิดไปดิ บึ้ม oh my god passing passing สิบเต็มสิบนะ ยืนยันเลย เตรียมตัวเกมรับ โอ้โห ดูดิ หนักแน่นจริง เกมรับใช้ได้มากเลย จริงๆ ผมว่าใส่ anchor แหละ ทุกอย่างดู perfect เลยเว้ย เตรียมตัว XABI ALONSO เอาตัวรอด โอ้โห นิดเดียวปั๊มได้ปะดูดิ ดูดิ oh my god oh my god ตัวนี้คือสุดมากอลองโซนะ ความครบเครื่องเต็มๆหม่งได้ปะโอ้โห เก็บได้ cancel อลองโซมา step over เอาปั๊มมา ยังไง โอ้โห นิดเดียวเกือบ ปั๊มบอลเก่งมาก ปั๊มบอลเก่งจริงๆ physicality แม่งถูไถเข้ามาเก่งมาก อลองโซได้ปะอลองโซมา ดูดิ แย่บอลเก่งมาก จิ้มบอลเก่งมาก อ่ะ อลองโซลองวิ่งดิ ดึงมาก่อน โอเคสวย อลองโซวิ่ง โอ้โห ยังไง one bar พอ oh my god เติมมายิงยังเถื่อนเห็นปะเติมมายิงยังเก่งมากอะทำได้หมดจริง เป็นพวก stay back ก็ได้ เป็นตัวเติมก็ได้ อลองโซจ่ายขึ้นไปดิ ดู passing มันดิ passing คือจริงๆ killer pass ได้ชิวๆนะเว้ย โอเค สวยดำเฉย <laughs> กูเห็นป่ะตัวขึ้นเกม XABI ALONSO perfect เดี๋ยวไปเจอข้างในดีกว่าอ่ะแทงไปโหอลองโซ ยังไงอะยิงได้ปะโอ้โห เติมมายิงดีมากอลองโซนะ โอเค สวยอลองโซ เดี๋ยวลองแทงนะ ได้แทงอยู่ มา เอา assist เป้าโหแทงโคตรแม่นเลยเอา assist ไป ดูดิ ดูมันเชื่อมเกมดิ ดูมันเชื่อมเกมสุดๆจริง อ่ะเต็มตัวอลองโซ เดี๋ยวดู passing มันนะ ผมส่งเรื่อยๆเลย ยัดแรงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนเดิมโหไม่ได้วะอ่ะ assist ไป ดูมันส่งดี โอ้โห นิดเดียว ดูมันส่งดี เถื่อนเกิน อ่ะ ดูอลองโซนะ assist ได้นะเนี่ย โอ้โห นิดเดียวว่ะแม่ง วิ่งถลำออกไปก่อนนิดนึง เอ้า ตัดบอลมา มันมีช็อตแบบบอลดูดๆด้วยอลองโซอ่ะ บอลมันดูดจริง เต็มตัวอลองโซ รอขึ้นเกมนะ นี่ไง โอ้โหนิดเดียวทิ้ง ทิ้งน้ำหนักดีมากอะอุ้ยได้นะเนี่ย โอ้โหอลองโซขึ้นเกมสวนกลับสิบเต็มสิบ มาอลองโซ วิ่งไปดิ แทงไป test speed โอ้โหดูดิ speed เหลือๆใส่ anchor ก็พอเว้ยจุดโทษเปล่าโอเคสวยใส่ anchor ก็พอใส่ anchor ก็พอ เดี๋ยวต้องยัดเลยอะ ขอมุมนี้ได้ปะ โอเคสวยงามจุดโทษคือแบบพร้อมสังหารนะ ขึ้นมาก่อนไป skill โชว์ ปึ๊บดึงมาหนึ่งทีอ่ะ killer pass นะ หาจังหวะแป๊บหนึ่งเนี่ยคู่มือการใช้งานรอแทงสวยๆพอ มันส่งไม่พลาดอยู่แล้วดูดิพลิกตัวยิง basic ทุกอย่างคือแบบกำหนดไว้แล้วเว้ยเอาจริงปะอลองโซ่คู่เลยมา work มากเพราะว่า เกมรับก็ให้หน้าที่อลองโซ่ไงซึ่งมันดีอยู่แล้วอะนี่ดูดิพูดไม่ขาดคำเห็นปะเกมรับก็โชว์เลย เป็นเรื่องที่ดี มาแลกกันหน่อยเว้ย มาเจอฟันย่าสะบัดหนีดิ โอ้ปั๊มขึ้นมาดูดิฟันย่าฟันย่าแทบล้ม อ่ะมาเลยเว้ยชาบี้ เดี๋ยวลองไปกับ skill อีกรอบดิอ่ะเจอแรงกดดันมาดิบอลโลหนีชิงเหลี่ยมดูดิ ดูดิ โอ้โหมาดิ มาดิ อ่ะดึงไว้โอ้โหมาดิ หนีชิงเหลี่ยมโอ้โหนิดเดียวเห็นปะคือถ้าเจอ press ไม่ใช่ปัญหาแล้วเว้ยอันเนี้ยอันนี้คือยืนกลางสองสำหรับผมนะสอบผ่านอลองโซ เตรียมตัวนะเดี๋ยวลองขึ้นบนไป บึ้มไป ดูดิเปลี่ยนแกนสบายๆโอ้ยเผลอๆได้ assist นะเนี่ยอ๋อไม่ใช่เป็นตัวเชื่อมเกมดูดิการเปลี่ยนแกนการขึ้นเกม number one จริงเกมสวนกลับรับเป็นรุกผ่านอลองโซมารับแล้วนั่นแหละของจริง ดึงไว้ ดูนะชิงเหลี่ยมอิลาซิโก้ช่วย cancel มาดิขอชิงเหลี่ยมยับยับได้ปะ cancel ก่อน มาดิดูดิใครวะเนี่ยโทนี่โค้ชเอาไม่เข้าจริงฟันย่ายังเอาไม่เข้าอ่ะอลองโซ่เต็มตัวนะ อ่ะนี่ไงมาฝั่งนี้แล้ว step over บอล low เทลูกปั่นดิ บึ้มเขียวเขียว oh my god ดูดิลูกปั่นคือไว้ใจได้จริงอลองโซ่ยิงไกลคือหายห่วงอ่ะโอเคสวยอลองโซ่ step over หนีมา อ่ะขอส่องสวยๆทักลูกไป มันเข้าโอ้โหเกือบเข้า ยิงไกลคือแบบไม่เข้ากรอบก็ชนเสาชนคานจริงว่ะสำหรับบทสรุปของ XABI ALONSO เนี่ยผมจะให้ pressing อยู่ที่ เก้าถึงเก้าจุดห้า ครับ shooting ผมให้เก้า passing ผมให้สิบ dribbling ผมให้ เก้าจุดห้า defending ผมให้ เก้าจุดห้า แล้วก็ physical ผมให้ เก้าจุดห้า ครับสำหรับข้อดีหลักๆของ XABI ALONSO เนี่ยผมจะแบ่งเป็น สอง part นะ part แรกจะเป็นเกมรุกแล้วก็ part ที่สองเนี่ยจะเป็นเกมรับนะในส่วนของเกมรุกเนี่ยอลองโซสมมติตัดบอลได้แล้วเวลาขึ้นเกมรุกหรือว่าเกมสวนกลับเนี่ยอลองโซเป็นตัวที่ใช้ passing ได้ดีมากๆสมมติจังหวะที่แบบเจอแรงกดดันหนักๆนะสมมติฝั่งตรงข้าม press หนักๆเลยอะอลองโซเป็นตัวที่ใช้ skill ได้ดีมากๆแล้วก็เป็นตัวที่มี dribbling ที่แบบอยู่ในเกณฑ์ผ่านเลยนะและอีกหนึ่งจังหวะที่อลองโซเนี่ยทำได้ดีมากๆจะเป็นจังหวะที่แบบต้องใช้ box to box เป็นตัวเคาะบอลและหาตัวข้างในแบบกด อาร์ หนึ่ง เอ็กซ์ เข้าไปอลองโซแทงบอลได้แม่นมากๆนะส่วนในเรื่องของเกมรับนะผมบอกได้เลยว่าอลองโซมี defending เอ ไอ ที่แบบดีจริงๆอันนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะสิ่งที่ผมเห็นได้ชัด มากๆเลยนะสำหรับเกมรับเนี่ยมันจะเป็นตัวที่จ็อกกี้ไวจิ้มบอลแม่นแล้วก็เป็นตัวที่แบบชิงเหลี่ยมเล่นดีนะสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนะมันแสดงให้เห็นถึงความครบเครื่องทั้งในเรื่องของเกมรุกแล้วก็เกมรับซึ่งผมมองว่าท้ายภาคเนี่ยยังไงอลองโซก็ตอบโจทย์แน่นอนแล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นในเรื่องของราคาและความคุ้มค่านะผมจะเอา XABI ALONSO ในราคา หกแสนเจ็ดหมื่น เนี่ยมาเปรียบเทียบกับมาคอสจอเลนเต้ในราคา สามแสนห้าหมื่น นะสำหรับคุณภาพของ สอง ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่ามันไม่มีตัวไหนดูเก่งกว่าตัวไหนเนื้อออกปะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะ สอง ตัวนี้มันสุดทั้งคู่จริงๆเป็น เอส บี ซี ที่แบบคุ้มค่าและเป็นกองกลางคุณภาพเลยนะเอาจริงๆผมคิดว่านะ อี เอ เหมือนตั้งใจปล่อย สอง ตัวนี้ให้มาใช้งานคู่กันเลยอะเพราะว่า สอง ตัวนี้เนี่ยผมมองว่า เอ ไอ เกมรับเป็นอะไรที่แบบเด่นมากๆแล้วก็เป็นตัวที่ผมคิดว่าถ้ายืนคู่กันนะตัดบอลกลางสนามยับยับแน่นอนเพราะฉะนั้นในเรื่องของราคาและความคุ้มค่าเนี่ยผมให้อยู่ที่ แปด เต็ม สิบ เลยเพราะว่าตัวนี้ใช้งานได้ยาวๆแน่นอนนะแล้วก็ในส่วนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ tier list นะผมคิดว่าจะเอา XABI ALONSO เนี่ยมาเปรียบเทียบกับมาคอสจอเลนเต้อีกรอบหนึ่งสำหรับมาคอสจอเลนเต้เนี่ยผมคิดว่ามันคือ must do เอส บี ซี ของจริงเลยแล้วก็เป็นตัวที่ลิงก์ง่ายด้วยแล้วก็เห็นใน FUT Champ บ่อยๆเลยนะส่วนความหลากหลายของมันเนี่ยก็เป็นจุดเด่นเลยนะเพราะว่าเป็นตัวที่สามารถเล่นได้ทั้งแบ็คขวาแล้วก็ ซี เอ็ม ได้ดีทั้งคู่จริงๆเพราะฉะนั้นสำหรับมาคอสจอเลนเต้เนี่ยยังไงก็อยู่ S tier ได้แน่นอนนะสำหรับ XABI ALONSO นะผมก็มองว่ามันคือ must do เอส บี ซี เหมือนกันถึงแม้ราคาจะแรงกว่านิดนึงแต่ผมว่ามันก็คุ้มอ่ะคือผมเนี่ยต้องย้ำอีกรอบนะสมมติใครกำลังหากองกลางที่แบบ เอ ไอ เกมรับดีๆนะอลองโซตอบโจทย์มากและที่สำคัญเนี่ยผมมองว่าตัวนี้สามารถเล่นได้ทั้งกลาง สอง และก็กลาง สาม ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของ tier list เนี่ยผมมองว่ายังไงก็อยู่ S tier ได้แน่นอนส่วนใครอยากใช้จนจบภาคผมว่ามันก็ใช้ได้จริงๆถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือสมัคร membership เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปครับไปเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย